สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียมตัวรู้จักพรหมโลกแต่ละระดับกัน ท่านใดที่มีโอกาสได้ฟังคลิปเสียงนี้ แปลว่ากระแสจิตของท่านได้ฝึกฝน ตั้งแต่ระดับกายทิพย์ของความเป็นมนุษย์ที่มีศีลห้าด้วยความบริบูรณ์ แล้วก็ยกระดับกายทิพย์ขึ้นสู่เป็นกายทิพย์เทวดา จับกระแสของบุญและมีหิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อการทำบาป จากนั้นได้ยกระดับกระแสของดวงจิตขึ้นไปสู่การวางจิตไว้ที่กายทิพย์ของพรหม นั่นก็คือมีความเป็นพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมื่อฟังมาถึงหัวข้อตรงนี้ เท่ากับว่าทุกท่านก็ได้ยกระดับจิตมาถึงชั้นพรหมโลกกันแล้วทุกคน จากระยะทางในระหว่างอากาศ ตั้งแต่ภาคพื้นดินสูงขึ้นไปถึงแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งคือชั้นจาตุมมหาราชิกา สูงขึ้นมาชั้นที่สองก็คือชั้นดาวดึงส์และสูงขึ้นไปอีกถึงชั้นที่สามก็คือชั้นยามา ผ่านเลยขึ้นไปถึงชั้นที่สี่ก็คือชั้นดุสิต และสูงขึ้นไปถึงชั้นที่ห้าคือชั้นนิมมานรดี และขึ้นไปถึงชั้นที่หกสุดท้ายก็คือชั้น ปรนิมมิสวตี พวกเราก็ได้พากันเหาะผ่าน ทั้งหกชั้นซึ่งเป็นสถานที่สถิตของบรรดาองค์เทพโดยทั่วไป ต่อจากนี้ก็จะต้องพยายามปีนป่ายให้สูงขึ้นไปอีกก็คือในพรหมโลกชั้นที่หนึ่ง แต่แทนที่เราจะเรียกชั้นที่สูงต่อจากชั้นที่หกนั้นว่าสวรรค์ชั้นที่เจ็ด แต่ก็เปล่าเลย เป็นพรหมโลกไปเลย เพียงแต่ในพรหมโลกชั้นที่หนึ่งนี้ มิใช่ว่าจะมีพระพรหมแต่เพียงองค์เดียว มีอยู่มากมาย แทบจะนับกันไม่ถ้วน หลายล้าน หลายโกฏองค์เลยทีเดียวเชียวแหละ ส่วนผู้ที่มีความมุ่งหมายที่จะได้ไปเกิดเป็นพระพรหมนั้นก็คือ ผู้ที่มีความเพียรอย่างสูงสุด มีตบะเดชะอันแก่กล้า อุตสาหะพยายามบำเพ็ญภาวนา สมถกรรมฐาน มุ่งมั่นอย่างแท้จริง จึงจะมีปัญญาและมีความรอบรู้ในสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเองที่เรียกกันว่าสำเร็จฌาน รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมทั้งหลาย เมื่อตายไปจากโลกมนุษย์แล้ว ก็จะได้ขึ้นไปบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่บนวิหารอันสูงสุด และเสวยทิพย์อย่างสันติสุขอยู่ในชั้นพรหมโลก ตามแต่ว่าจะมีบุญมากหรือน้อย มีการบำเพ็ญมาสำเร็จในชั้นไหนชั้นไหน ฌานมากหรือฌานน้อยตามลำดับในแต่ละชั้นขึ้นไป ถ้าหากว่าสำเร็จฌานชั้นต่ำ ก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนพรหมโลกชั้นต่ำ ถ้าหากว่าสำเร็จฌานชั้นสูง ก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนพรหมโลกชั้นสูง ตามแต่บุญบารมีที่ได้สร้างเอาไว้ อันที่ว่าพระพรหมนั้นท่านเก่งกว่าองค์เทพหรือเทวดามากมายนัก เพราะในความเป็นอยู่ก็มิต้องเดือดร้อนในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นทิพย์ทั้งหมด แม้กระทั่งในด้านอิทธิฤทธิ์หรือบารมี ก็มีอยู่อย่างมากมาย ยิ่งกว่าบรรดาองค์เทพหรือเทวดาหลายประการ เมื่อได้บังเกิดเป็นพระพรหมจึงได้อยู่ในความอิ่มเอิบและเบิกบาน ทั้งรัศมีกายก็ยังเปล่งแสงเรืองรองอยู่ตลอดเวลา ทั้งรูปร่างก็กลมกลึง หน้าตาก็สวยงามมิใช่น้อย ทั้งอาภรณ์ที่ประจำองค์ก็มีรัศมี แสงเจิดจ้างดงาม ยิ่งกว่าพระอาทิตย์หลายพันเท่า เพียงแต่ยื่นมือออกไปข้างเดียว ก็จะเป็นแสงสว่างไปทั่วทั้งจักรวาล ด้านศีรษะของพระพรหมเป็นรูปคล้ายกับพระฤาษี ตามร่างกายในส่วนที่เป็นข้อต่อ ก็จะไม่มีจุดเชื่อมโยงให้เห็น จะราบเรียบเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดทั่วร่างกาย พระพรหมท่านจะทรงสถิตอยู่ในปราสาทแก้ว หรือวิมานแก้วเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่แปลกมากๆก็คือ ในพระพรหมโลก จะมีแต่ชายล้วนไม่มีหญิงปะปนอยู่เลย จะไม่มีคำว่าเทพธิดาหรือเทพนารี นางฟ้า ไม่มีแม้แต่คำว่า พรหมนารี แม้แต่บริวารที่เป็นหญิงก็ไม่มี ทั้งสนมหรือนางบำเรอทั้งหลายก็ไม่มีทั้งนั้น เรียกกันว่าเป็นเมืองของผู้ชายล้วนๆ ในด้านอายุอานามของพระพรหมนี้ ท่านจะมีอายุที่ยืดยาวมากกว่าบรรดาองค์เทพในสวรรค์ ที่อยู่ต่ำชั้นกว่าลงมามากนัก จะนับกันได้ก็เป็นกัปเป็นกันเลยทีเดียว ภัทรกัป ถึงจะเปรียบเทียบอย่างไร ทั้งในสวรรค์และมนุษย์ ก็สุดที่จะคำนวณกันได้ จะคำนวณกันได้ยากมาก เพราะว่าเป็นความยาวนานที่เกินกว่าจะมีปัญญาคาดคะเนกันได้ ส่วนผู้ที่ไม่มีบุญหรือบารมีจริงๆแล้ว ยากนักที่จะได้ขึ้นไปบังเกิดเป็นพระพรหม จะต้องมีบุญถึงมีบารมีถึงมีฌานถึง จึงพร้อมที่จะสมบูรณ์ตามความสำเร็จ จึงจะได้ขึ้นไปบังเกิดอยู่ในบนสวรรค์ชั้นพรหมโลก ในด้านจิตใจก็เป็นที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขาครบถ้วนของพรหมวิหารสี่ ที่เรียกกันว่า วิหารของพระพรหม สละทางโลกได้อย่างหมดสิ้นทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นโลภโกรธหลงเหลืออยู่อีกเลย จะเป็นสุขก็ต้องทุกข์ลงทุนก่อน จะเป็นก้อนทีละน้อยค่อยประสม จะเป็นพระก็ต้องละกามารมณ์ จะเป็นพรหมก็ต้องเพียรเรียนทางฌาน ตามประวัติของพรหมาเมื่อก่อนนั้นมีห้าหน้า โดยรอบมีสี่หน้า ข้างบนอีกหนึ่งหน้า เมื่อครั้งที่พระอิศวรกับพระนารายณ์ทรงประลองฝีมือในความเก่งกล้า พระพรหมหรือพระพรหมธาดา ก็ได้กล่าวคำหมิ่นประมาทต่อพระอิศวร จนกระทั่งพระอิศวรโกรธจัด จึงลืมตาที่สาม จ้องมองอย่างสงบนิ่งที่หน้าบนของพระพรหมา จนกระทั่งไหม้หน้าบนไป ด้วยไฟจรดจากตาที่สามของพระอิศวรจึงเหลืออยู่เพียงสี่หน้า และสมัยก่อนก็มีพรหมนารีคือพระพรหมผู้หญิง ต่อมาได้เกิดความปั่นป่วน พระอิศวรจึงต้องขับให้นางพรหมนารีลงมาอยู่ในป่าหิมพานต์ห้ามมิให้ขึ้นพรหมโลก อย่างเด็ดขาดนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระพรหมนารีจึงไม่มีในพรหมโลก จึงมีแต่พระพรหมล้วนๆ มาเถิดคุณผู้ฟังทั้งหลาย จงตามข้าพเจ้ามา ตามข้าพเจ้ามาโดยพลัน ข้าพเจ้าจะได้พาท่านขึ้นไปชม สวรรค์ชั้นพรหมโลก ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งเป็นลำดับต่อไป ท่านใดมีความประสงค์จะสดับรับฟังพรหมโลกชั้นที่หนึ่ง โปรดกดติดตาม ใส่หัวใจไว้ แล้วครูจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมพรหมโลกชั้นที่หนึ่ง พรหมปาริชชา เทวาสัทธมนุสาเวสุง อันพรหมโลกในชั้นที่หนึ่งนี้ หรือจะเรียกว่าสวรรค์ชั้นที่เจ็ดก็ได้ ตามแต่ความถนัดที่ท่านจะเรียก ก็เพราะว่าเราอยู่สูงขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นที่หกอีกมากมายเหลือคณา ที่จะนับกันได้เทียบเท่ากับโลกมนุษย์ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นที่หกมีความสูงเท่าใด จากสวรรค์ชั้นที่หกขึ้นไปถึงพรหมโลก ชั้นที่หนึ่งก็มีความสุขเท่านั้น เรียกว่าสูงขึ้นไปจากโลกมนุษย์อีกเท่าตัว สำหรับพรหมโลกชั้นที่หนึ่งนี้ก็มีชื่อว่า พรหมปริชชา ซึ่งเป็นพรหมโลกชั้นที่ต่ำสุดหรือชั้นแรก เริ่มในจำนวนกระบวนพรหมทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะเป็นชั้นแรกหรือว่าชั้นต่ำที่สุดก็ตามแต่ แต่พระพรหมที่ทรงสถิตอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้ ก็ยังมากไปด้วยบารมีอย่างเหลือคณานับ มีทั้งปราสาทและวิมานแก้วล้วนๆเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาพระพรหมที่อยู่ในชั้นนี้ ทั้งบานประตูและบานหน้าต่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแก้วใส ทั้งโดยรอบบริเวณยังมีแก่นแก้วเรียงรายอยู่เป็นลำดับ มีพรมผ้านุ่มนิ่มปูตลอดไป ทั้งในตัวปราสาทและวิมานนั้นๆ ล้วนบริเวณรอบๆปราสาทและรอบๆวิมาน ก็มีพรมหญ้าแพรก เขียวชอุ่มปูทั่วไป ทั้งยังมีต้นไม้ทั้งไม้ดอกและไม้ประดับ ออกเกลื่อนดาษทั่วทั้งบริเวณ แถมยังชูดอกออกช่อ หลายดอกหลายสี งดงามชวนให้มอง เป็นที่เจริญใจเจริญตายิ่งนัก ทั้งกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ ก็ลอยตลบอบอวนทั้งหอมทั้งเย็นชื่นใจ ซึ่งไม่มีดอกไม้ที่ไหนอีกแล้ว ที่จะมีกลิ่นหอมเหมือนกับดอกไม้ในพรหมโลกนี้ ทั้งการตั้งแถวตั้งแนวในการยืนต้นก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเสมือนกับว่ามีคนมาจัดแต่งเอาไว้อย่างนั้นแหละ ทั้งกิ่งก้านจะไม่มีการเกะกะหรือว่ารกตาเลยสักนิดเดียว ทั้งดอกและใบอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น ไม่มีการร่วงโรยหรือว่าหล่นเรี่ยราดให้เกลื่อนกลาดไปตามพื้น คงสภาพเหมือนกับว่าเป็นดอกไม้เทียม ส่วนในปราสาทหรือวิมานแก้ว ตรงกลางแท่นแก้วใสก็จะมีองค์พระพรหมปริชชากำลังนั่งหลับตาบำเพ็ญตบะฌานสมาบัติอยู่ภายใน ทรงทำสมาธิกรรมฐานอยู่อย่างสงบนิ่ง ทั้งการเสพการกินอาหารและโภชนาการต่างๆ ก็ไม่มีความต้องการในสิ่งใดๆเหมือนอย่างกับมนุษย์ หรือในบรรดาปวงเทพเทวดาในชั้นอื่นๆที่ผ่านมา จะไม่มีการออกเที่ยวเตร่ไปไหนๆ แม้แต่ในอุทยาน ในสระโบกขรณีใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องดิ้นรนในการหาอาหาร หรือแม้แต่ปรุงแต่งอาหารในการบริโภค เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นทิพย์ไปทั้งหมด อาหารก็เป็นอาหารทิพย์ ถ้าหากว่ามีความประสงค์ในสิ่งใด มีความต้องการอะไรก็จะสำเร็จได้สมกับความต้องการทุกอย่าง จึงนับได้ว่าผู้ที่จะมาบังเกิดอยู่ในพรหมโลก จะมีแต่ความสุขอย่างแท้จริง ผู้ที่ได้มาบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้ จะมีอายุในความเป็นอยู่ยืดยาวนานด้วยบุญบารมีถึง ยี่สิบเอ็ด อัตระกัป ซึ่งยาวนานจนไม่สามารถที่จะเทียบได้ สำหรับการที่จะมีบุญบารมีเพียงพอ ที่จะได้ขึ้นมาบังเกิดอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้ก็ได้แก่ พวกโยคี พระฤาษี พราหมณ์ และผู้ที่ทรงศีลบำเพ็ญพรตภาคเพียรในตบะ ธรรมบำเพ็ญพรตตามพรหมจรรย์ จนกระทั่งแก่กล้าได้บรรลุในญาณสมาบัติชั้นสูง ก็ล้วนแล้วแต่ผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมนอกศาสนาทั้งนั้น และสำหรับผู้ที่จะได้เกิดขึ้นมาบังเกิดในพรหมโลกชั้นนี้ ที่อยู่ในพระพุทธศาสนาของเรา ก็จะเห็นว่าจะมีแต่พระภิกษุสงฆ์ ภิกษุณี สามเณร สามเณรี นางชี อุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเทิดทูน ย้ำ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเทิดทูน ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น และแน่วแน่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น จนกระทั่งบรรลุฌานสมาบัติในชั้นอริยสัจสี่ จึงจะขึ้นมาบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในชั้นนี้ได้ และก็จะมีความสงบสุขไม่ต้องไปวุ่นวายกับโลกภายนอกอีกเลย ดังนั้นจึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านจงตั้งใจทำแต่ความดีที่เรียกว่ากรรมดีทั้งปวง ควรจะสะสมเสริมสร้างบารมีกันเอาไว้ให้มากๆ สิ่งไหนเห็นว่าถูกต้องก็ควรที่จะเร่งกระทำ จงละจากความชั่วช้าสาทาน อันเห็นว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ไม่มีไม่งามทั้งหลาย ออกไปให้พ้นจากนิสัย และสันดานให้หมดสิ้น และจงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ทั้งประโยชน์แห่งตนและประโยชน์ผู้อื่น ที่รวมเรียกว่าจงรักษาผลประโยชน์ของตนเองและผู้อื่น โดยการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ให้พ้นจากอันตราย และพ้นจากความเดือดร้อน จะไม่เห็นแก่ตัวให้เป็นแก่ส่วนรวม ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ ไม่เห็นแก่กินไม่เห็นแก่ขอ ให้ให้เห็นอกเห็นใจ ให้เห็นความทุกข์ยากลำบากของผู้อื่น ยิ่งช่วยให้ผู้อื่นได้มีความสุขสบายใจ ถึงแม้ในตัวของเราเองจะลำบากเพียงใด เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก็คงจะทนได้ ผู้อื่นมีความสุข ทุกข์ของเราก็จะต้องช่วยเขา หากว่าเรามีความทุกข์บ้าง ก็จงใช้ความอดทน ให้ตั้งจิตมุ่งมั่น ให้คงไว้ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่โอนเอ็นหรือลำเอียง ให้มีความยุติธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีความกตัญญูรู้คุณสำหรับบุคคลผู้มีพระคุณกับเรา ไม่ทะเยอทะยาน ไม่ลุ่มหลงในสิ่งที่ผิดทำนองครองธรรม ไม่ทะนงตัวว่าเด่นหรือว่าดัง ไม่หวังกอบโกยสมบัติของผู้อื่น ลักษณะกิริยาและจริยาของผู้ที่จะไปเกิดในพรหมชั้นที่หนึ่งเป็นเช่นไร จะนำเผยแพร่ในลำดับถัดไป พวกเราทุกคนมีโอกาสฝึกดวงจิตที่จะไปเกิดและเลือกเกิดได้อย่างดินแดนต่างๆ ทุกวันนี้เราฝึกฝนอย่างสเปะสปะ ปฏิบัติแบบไม่มีความก้าวหน้าแล้วก็ไม่รู้ตามหลักความจริง จึงเอาจิตไปทิ้งไปขว้าง อย่างดินแดนใดบ้างก็ไม่รู้ ดังนั้นอุปลักษณะนิสัยของผู้ที่จะไปเกิดในชั้นพรหมเป็นเช่นไร จะแสดงไว้ในลำดับถัดไป ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทางจิต ขอให้ทุกท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น และได้ฝึกตนฝึกดวงจิตนี้ในระหว่างเป็นมนุษย์และมีกายสังขารพร้อมเท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ